อู้ด้วยนะพูดกับอู้ด้วยนะ
โอ้อย่างเดินตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะพาทุกคนมา รู้จักกับกลุ่มหม้อห้อมป้าเหลืองนะคะ
กัน
แล้วเราก็มาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวข้างในก็จะมีวิธีการทำแล้วก็จะเป็นสถานที่ทำผ้าหม้อห้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ
ไปเลย
น้องจะถามกันมดมดทุกคนนะ ตอนนี้นะคะเราก็เจอกับ
คุณยายนะคะ
คุณยายเจ้าของบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามคุณยายเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าดีเจ้า
วันนี้พวกเรามาจากมพะเยานะคะ จะมาสอบถามวิธีการทำผ้าหม้อห้อมแล้วก็เรื่องราวความเป็นมา ก่อนเลยนะคะ
เจ้า
จะถามว่าที่นี่ก่อตั้งมา กี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งมาประมาณประมาณได้ ห้าหกสิบปีละตั้งแต่พ่อแม่มานะ
อืมตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเลยใช่ไหมคะ
เจ้าอันนี้ก็สืบเนื่องจากพ่อแม่
อ๋อค่ะ
แต่แต่ก็ทำผ้าหม้อห้อมนี่ตั้งแต่สมัยนานแล้วใช่ไหมคะ
เจ้า
อ๋อ
ทำมานานแล้วหลาย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วจากปู่แล้ว
อืม
อ๋อค่ะ
ก็มาหาพ่อแล้วก็หายายนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ยายก็เอาลูกไปสืบทอดเริ่มเอาลูกสืบทอดแล้วเจ้า
เจ้า
แล้วคือ ผ้าหม้อห้อมเนี่ยเวลาแบบทำนี่วันหนึ่งนี่จะได้ประมาณแบบกี่ตัวอะไรอย่างนี้คะ
ก็เฉลี่ยแล้วประมาณถ้าตอนหนึ่งคน หนึ่งคนหนึ่งคนทำนี่ก็ประมาณ เสาสี่ตัวเจ้า
อืม
คุณยายใช้คนงานประมาณกี่คนคะ
ก็มีลูกๆหลานๆเนี่ยเจ้าทำภายในครอบครัวเนี่ยนะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ก่อนตั้งเป็นกลุ่มมา กลุ่มประมาณสิบสี่สิบห้าคนเนี่ย ลูกกลุ่มที่นี่เขาก็ขี้ข้านมาก็เลยแยกกลุ่ม
อ๋อค่ะ
คือเขาไปทำที่บ้านรับงานจาก คือที่นี่จะพลีผ้าออกแล้วไปจ้างเขาเย็บ คือกลุ่มลูกกลุ่มนั้นเป็นคนเย็บตัด ช่างตัดเสื้อไม่ยิงมีประจายมีนะแซกลังดุมมี แต่ก่อนทำเป็นกลุ่มขึ้นมาที่นี่เขาขี้ขี้ข้านมา ก็เลยว่าแยกทำแบบอี้แต่เขาก็มีรายได้ตลอดปี เขาก็จะป้อนพางเขาไปเย็บ
อืม
อ๋อค่ะ
นะ
ปกตินี่ลูกค้าส่วนมากเขาแบบจะลูกค้าส่วนมากนี่จะเป็นแบบใครยังไงเหรอคะแบบ
คือมีทั่วไปเนาะลูกค้านี่จะมีมีร้านค้าบางครั้งนี่ก็ปีหนึ่งจะมีได้ไปออกงานโอท็อป
อืม
กรุงเทพเมืองทองธานีสามครั้งต่อปี คือถ้าไปมันก็จะได้มีออเดอร์แขกลูกค้าเขาติดใจแล้วเขาก็จะโทรมาสั่งซื้อ
อืม
จะขายไปตั้งไปรษณีย์พ่องนะ
อื
หลายๆแบบ
ม
อย่างบ้านยายนี่จะมีชาวต่างชาติหน้าหนาวนี่จะมาเยี่ยม มาดูวิธีการทำอะไรอย่างนี้เขาก็ซื้อที่ไม้ที่มือไป
อืม
จะ
แต่ส่วนส่วนใหญ่คือเวลาเวลาคุณยายจะขายนี่คือแบบขายเป็นร้านของเราเองหรือว่ามีคนแบบมารับแล้วก็แบบไปขายเป็นหน้าร้านนะคะ
ก็มีส่วนบางคนก็ไปรับ รับไปขาย อยู่อยู่ต่างจังหวัดบางครั้งก็มีอยู่ที่โลกมีกรุงเทพมีเจ้าเขาก็ส่งตังพัสดุไปหรือส่งตังรถทัวร์สมัยนี้สะดวก
ค่ะ
นะ
แล้วรายได้คุณยายได้ต่อเดือนต่อปีอะไรประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ ยายก็บ่ได้ทำบัญชีอย่างไว้นักหนาเนาะยายก็คิดเฉลี่ยแล้วอะหัวหนึ่งก็ตกประมาณคนละเดือนละแปดพัน
อื
อื
ม
เฉลี่ยแล้วบางเดือนมันก็ได้เยอะบางเดือนมันก็ได้น้อย
ม
ของนี้มันแน่ไม่แน่นอนนะ
คิดว่าเฉลี่ยเอา เจ้า
อืม
คือช่วงมันบุมมันกระบุมผ้าหอมนี่นะ
ค่ะ
อย่างเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เนี่ยมันจะขายดีมาก
อืม ถ้ายายคิดว่ายายจะ เนี่ยกิจการนี้ไปแหมเมินก่อนนะเจ้า
ก็ยายคิดว่า รุ่นยายนี่ก็ทำไปมื้อน่ะเดี๋ยวนี้ลูกลูกสาวก็มาซื้อทอด คงจะบ่ให้มันสูญหายไป
อ๋อ เจ้า
เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของสินค้าสำคัญของอย่างหนึ่งของจังหวัดแพร่เราเนาะ
อ่า
เจ้า
เอามอหอมมอหอมกับคำขวัญของเมืองแพร่กับมอหอมขึ้นต้นเนาะ
เจ้า
ค่ะ
อืม
อืม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไม่รบกวนคุณยายแล้วเอ้ยเดี๋ยวเราให้เออ
ให้คุณยาย
ให้คุณยายพาไปดูวิธี
ให้คุณยายไปช่วย
สาธิต
การทำคร่าวๆกันดีกว่าค่ะ
โอเค
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณยายค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
เจ้า
ขอบคุณค่ะ
ะ
เนี่ย คือคามนี่ก็จะปลูกหน้าฝนพอปลูกได้ประมาณสองเดือนกึ่งหรือสามเดือน ก็จะตัดเอามาทำเป็นหัวสีได้ คือว่า สองเดือนสองเดือนเกินอย่างนี้ก็ตัดเอาทั้งกิ่งทั้งใบแล้วมาทำเป็นมัดๆอย่างเอี้ยนะ
ครับผม
เอามาแจ่น้ำบาดาลเนี่ยสองวันสองคืนนี่กำลังแจ่ตะกี้นี่
ครับ ครับผม
แล้วก็หน้ามันก็จะออกมาสีเขียว
อืมครับ
หลังจากนั้นก็เอากากของมันนี่ออกแล้วเหลือแต่น้ำแล้วเอาก็จะจ่ายปูนขาวเนี่ย
ครับ
ปูนขาวใส่ลงไปแล้วก็ตี ตี คนทอดแต่ก่อนเป็นห้องซัวคามเนาะตีแล้วพอดีถ้าพอดีก็ปูนแล้วฟองจะขึ้นมาเป็นสีคราม ทีนี้ก็ตั้งตีเมินๆสักชั่วโมงอย่างเนี้ย ก็จะได้ปล่อยตกตะกอนก็จะได้ตัวนี้มามาไว้ อันนี้เขาห้องหัวคลามที่ทำจากต้นคลาม
อืม
นะ หลังจากนั้นเขาก็จะใจน้ำขี้เถ้าเนี่ย เป็นน้ำด่าง อันนี้คือขี้เถ้านะแล้วก็เอาน้ำหดลงไป
ครับ
พอน้ำยดลงมามันจะไหลลงมานี่ก็ห้องเป็นน้ำด่างส่วนผสมของมัน ก็มีปูนขาวแล้วมีน้ำด่าง ต้นครามสามอย่างแต่อันนั้นเนาะ
ครับ
วิธีขั้นตอนการทำมันจะอยู่ในในบ่อท่านพอดี
อื ม
แล้วก็หลังจากนั้นอันนี้คือหม้อห้อม หม้อห้อมคำว่าหม้อก็หมายถึงองค์
ครับ
หรือภาชนะคำว่าห้อมก็หมายถึงพืชชนิดหนึ่ง
ครับ
เช่นต้นครามหรือต้นห้อม
อ๋อครับผม
นะ แล้วมันจะมีต้นเบิร์นเห็นต้นหนึ่งจำได้แต่ทีนี้ก็ทำจากปู่ย่าตาทวดเฮามาก็ทำคลามก็เลยทำคลามตลอด
ครับ
ถ้าย้อมคลามแล้วทำไมถึงเรียกหม้อห้อม เพราะแหล่งนี่มันเป็นลาว คือว่าย้อมออกมามันก็เป็นสีดำๆห้อมๆเลยห้อมหม้อห้อมตั้งแต่ปู่ย่ามา
ครับ ครับผม
นะ ส่วนมากย้อมคลามถึงนั่นนะหม้อห้อมนี่นะ
ครับ
นี่แหละแล้วก็คือว่าถ้าเราจะกอหม้อห้อม ก็จะใจน้ำด่างเนี่ย น้ำด่างเนี่ยมาใส่นี่ให้มันเต็ม
ครับ
องค์นี่มันแปดสิบลิตรเขาก็จะใจครั้งแรกนี่ คือหัวกลามสามกิโลต่อปูนอีกหนึ่งกิโลผสมกันใส่ลงไปในนี้
อ่าครับผม
แล้วคนทุกวัน ตอนบ่าย หลังจากนั้นสามวันหรือห้าวัน หน้ามันเขียวแสดงว่าเป็นหม้อห้อมย้อมได้
ครับ
นะ เป็นหม้อห้อมย้อมได้แล้วทีนี้วิธีการย้อมมันก็จะมีถุงมือใส่
ครับ
แล้วก็จะมีตะกร้าห่างๆใส่ลงไปนะ นี่ตะกร้าใส่ลงไปเพื่ออย่างเพื่อบ่ให้ผ้ามันรุดลงไปตั้งลุ่มมันจะล่วงเอายาก
อืม
อ๋อครับ
นะ แล้วก็อันนี้แหละคือหม้อห้อม แล้วมันถ้าเป็นหม้อห้อมแล้วมันจะอยู่นี่ห้าปีสิบปีก็อยู่นี่ หลังจากย้อมเราต้องเติม น้ำด่างลงไปถ้ามันแห้ง ถ้าว่ามันจางก็เติมหัวคลามกับปูนนิดน้อยใส่ลงไปแต่ละวันหลังจากย้อม
ครับ อืมครับผม
ถ้าว่าอย่าทำเองอย่าให้ลูกอะใส่ถุงมือเหี่ยก็ย้อมนี่อ่ะที่จะเต็มเทียน
เป็นผ้าบาติกใช่ไหมคะ
นะ จะทำเป็นผ้าบันติบาติกอย่างที่ตาคือ อันนี้คือว่าดำๆนี่มันเป็นลายนี่จะจะแต้มทำเป็นลายผ้าบาติก นี่นะวิธีการย้อมเขาก็จะแต้มเทียนก่อน แต้มเทียนแล้วเขาก็มานำมาย้อม พอย้อมแล้วเอาไปผึ่ง ผึ่งแล้วมันแห้งแล้วก็กลับมาย้อมประมาณสามเตื้อ ก็ถึงจะได้สี หลังจากนั้นก็นำไปต้มหลอกเทียน นะ มันก็จะขึ้นลาย เหมือนผ้าตีตากันหรือเหมือนสิ้นย้ายนุ่งเนี่ย เอาวิธีการย้อมต้องลองลองย้อมพอดู
เจ้า
นี่เนาะเอาเอาผ้าใส่ลงไป ผ้าใส่ลงไปในซ่าเออนั่น ใส่ไป จุ่มกดลงไปเลยอีน้องก็พลิกไปพลิกมาน่ะเออพลิกผ้าบไดีบีบมันค่อยๆพลิก คือว่าผ้าลงเทียนนี่มันจะบีบบ่ได้เพราะเทียนจะแตกเนาะ
เจ้า
เออพลิกไปพลิกมานะอันนี้คือวิธีการย้อม ขึ้นไปขึ้นมาก็น้องกระจับผ้าติ้วๆน้อยๆขึ้นมาเออ เออนั่นมันคือผ้ามันของสีมันจะได้ทั่ว เนี่ยทำอย่างอี้อยู่ถ้ามันสังเกตดูมันทั่วเนื้อผ้าเขาก็ขึ้นมาพึง
มีแอบดม
<laughs> หม้อห้อมนี่มันมักหมมเนาะเป็น อันนี้ เนี่ยตั้งแต่สี่เจ็ดแล้วมั้งนี่นะ นู่นนั่นนู่นนั่นก็เหมือนกันนะ คือปีสี่เจ็ดนี่น้ำท่วมมันจะริบหม้อห้อมไปหมดได้ทำใหม่หมด ตีหม้อหม้อมูนี่เขาก็พักไว้ก่อนตีบ่ทำ เพราะไปย้อมผ้าบาติกย้อมมันบ่ได้บิด ย้อมแล้วเอาผ้าก็ต้องไปย้อมแถวพุ่น
ต้องอย่างนี้เห็นเหมือนกันนะเจ้า
กะสังเกตดูว่าพอมันทั่วเนื้อผ้าก็ขึ้นมาได้นะ เอาลงไปทำน้อยก็ให้มันทวนนะคะเออนั่นน้องก็พลิกไปพลิกพลิกไปพลิกมานะ ถุงมือนี่มันจะเปียกนะเดี๋ยวจะย้อมอีก ก็จะย้อมอีก เนี่ยมันจะเขียวก่อนมะฮอมเนี่ย หน้ามันเขียวแล้วพอนี่พอขึ้นมาโดนลมโดนอากาศมันก็ค่อยๆเปลี่ยนขึ้นเป็นสีน้ำเงิน มอพะเยาเขาแล้วมาหันมาเตือนแล้วนะ มากลุ่มละ แล้วก็ เนี่ยถ่ายรูปเลยสีเขียวนี่ อืม ลองยืดดู
อืมจ้ะ
บิดบิดเล่าเล่านี่ก็สมอนะ ย่อมแล้วบิดออกมาลายมันจะงามดิ
อืม เราต้อง
เอาไปหลายลายกันน้องเอาคนละลายหลายหลายลาย ย่อมพุ่นย่อมเพ่มัดก็ได้
ที่มัดนี่เราแทนแต้มเทียน
อืมอันนี้คือเขาห้องผ้ามัดย้อม
เพราะว่าถ้าปกติถ้าเราแต้มเทียนตรงที่ถ้าเราไปต้มให้เทียนลอกตรงนั้นจะกลายเป็นลายสีขาว อันนี้ถ้าสมมติว่าเรามัดแล้วก็จะเป็นลายตรงที่รอย
อืม รอยรอยรัดนี่แหละ
ข้อต่อตรงที่มัด ค่ะก็ไม่ต้องไปย้อมเทียน
อันนี้บ่ย้อมแหละเดี๋ยวไปย้อมมาห้อมเลย
ค่ะ
อันนี้ถ้าเวลาย้อมละ เอาไปเลยเอาอย่าคิดเอาผืนห้าบาทห้าบาทเดียว เอาไปทำเป็นผ้าเช็ดหน้าก็ได้
เจ้า
แล้วถ้าสมมติว่าทำผ้าแบบหม้อห้อมผืนหนึ่งนี้ใช้เวลานานไหมคะถ้าทำผืนนึง
หม้อห้อมถ้าว่าทำอย่างนี้มันหู้เวลาไม่ได้เนาะต้องเย็บแล้วถึงมาย้อม
อ๋อ อ๋อ
ย้อมวันหนึ่งมันก็ไม่เสร็จต้องสองวัน
ค่ะ แสดงว่าก็ใช้เวลานานอยู่
เออ
แต่ก็ทำทีละเยอะ
แต่เขาต้องทำเป็นชุด
ๆอ๋อค่ะ
เย็บมาสักยี่สิบผืนก็ย้อมเป็นชุดยี่สิบผืน
อืมค่ะ
อย่ามาทำผืนเดียวนะก็รอเวลา
เพราะกว่าจะต้มจะตากจะอะไรอีก
อืม เอามัดนะนั่นมัดจะมีวิธีการมัดย้อมเอา เอาไปมัดมัดจะได้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเขามาย้อมเปลี่ยนเปลี่ยนกันย้อมถ่ายรูปเอา
เจ้า
คนใดไม่ได้ย้อมก็ย้อม
แล้วเราไม่ถ่ายกันถ่ายรูป
งาม
อันนี้ถ่ายวีโอปะ
อืม เหมือนแซนด์วิชที่แต่หิวข้าวก็บอก
เดี๋ยวตัดเสียงอัน
เฮ้ยหิวข้าวเนอะ
เราได้ผ้าหนึ่งผืนนะคะ คุณยายให้เรามากับ หนังยางนะคะ เพื่อที่เราจะพับผ้าแล้วก็เอาหนังยางรัดให้เป็นให้เป็นลายนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพอมัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป จุ่มทำเป็นผ้ามัดย้อมกันค่ะ ตามมาเลยนะคะ ถึงที่เราจะเอามาทำผ้ามัดย้อมเลยนะคะกำลังเห็นแบบเพื่อนๆทำเลยนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว
นี่นะคะ แล้วก็หย่อนลงไปค่ะ แล้วมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนสี
นั่นน่ะยังไม่ติดหมดเนาะ เอาเอาลงอีกครั้ง
แล้วก็เอาแช่ไว้
อืมอืม
เออเอาแช่ไว้ในนี้
อืม
หลังจากที่เรา เอาไปลงสีเสร็จนะคะ แล้วก็เราก็แช่ไว้สักพักแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผึ่งค่ะ
ของคนสวย
เราก็จะเอาไปตากกันนะคะ
นะคะ ตอนนี้เอ้ยตรงนี้เขาจะทำลายผ้าบาติกกันนะคะเนี่ยป้ากำลังทำอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
สวัสดีค่ะ
อันนี้พิมพ์ลายผ้า
ผ้าบาติก
ผ้าหม้ออ๋อผ้าบาติก
อันนี้ชื่อลายอะไรคะ
ค่ะ อันนี้มันจะเป็นลายมันจะเป็นลายเกี่ยวกับออกแนวไทยลายไทยอะค่ะ อันนี้จะใช้แม่พิมพ์ที่ทำจากไม้แกะจากไม้สลัก
อ่า ข้างหลังเลยค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ทั้งหมด แล้วจุ่มลงในน้ำเทียน
อ๋อ
อืม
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 แล้วก็พิมพ์ไปบนลงบนผ้า
อืม ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วนี่
ผ้าพิมพ์เสร็จแล้วก็จะเอาไปย้อมหม้อห้อม
คือก็
ย้อมหม้อห้อมก็ตามกระบวนการของการย้อมหม้อห้อม พอได้สีได้ที่แล้วพอดีเราจะมาต้มเอาเทียนออก พอถ้าเทียนออกนี่สี
อืม
ตรงที่เทียนอยู่นี่จะเป็นกลายเป็นสีขาว
ก็จะกลายเป็นลายของ
อืม
ลายขาวเพราะว่า
ผ้าใช่ไหมคะ
ตรงที่เทียนอยู่นี่เวลาย้อมสีจะไปเข้าไปตรงที่เทียนอยู่
อืม
อืม
ก็คือเรายอเราเอาเทียนมาลงเพื่อไม่ให้สีติดใช่ไหมคะจะได้กลายเป็นลายของผ้า
ใช่ค่ะ
เทียนเทียนนี่คือเอาเทียนปกตินี่มาต้มเหรอคะ
ใช่ อ่าเอาขี้ผึ้งกับพาราฟินผสมกันอย่างละอย่างละส่วน ต้มให้พอดีไม่ให้ร้อนเกินไป
อ๋อ
ไม่ให้เดือด ไม่ให้
อันนี้คือแม่พิมพ์ทั้งหมดทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ที่แม่พิมพ์
ลายที่ ใช้ในการพิมพ์ผ้าบาติกนะคะ ใช้ไม้สักก็จะมีหลายลายหลายรูปแบบ อันนี้สวยเนาะอันนี้
อืม
เหมือนหิมะเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
เทียน เทียนมันโดนอากาศมันก็จะแข็งจ้ะ มันแค่มันไว